โดยเฉพาะกิจไชยานุภาพกองกำลังผาเมืองจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เสนารักษ์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาหวายไปลงพื้นที่ยังหมู่บ้านบนภูเขาสูงในตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่พร้อมทางได้นำเสื้อกันหนาวข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปมอบช่วยเหลือตลอดจนบริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นและดูแลผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการถึงอย่างบ้านพักอาศัยภายใต้ภารกิจ Army at Hospital Delivery ทั้งนี้พื้นที่ตำบลเมืองนะนะคะมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนหมู่บ้านก็กระจายตัวห่างไกลการเดินทางเข้าถึงยากค่ะโดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวแบบนี้ที่อุณหภูมิลดต่ำลงอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงกลางคืนทำให้พี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางบางส่วนนั้นต้องการการดูแลเป็นพิเศษซึ่งการลงพื้นที่เชิงรุกของหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพในครั้งนี้จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางและครอบครัวได้เป็นอย่างดี พร้อมที่สำคัญนะคะมันคือการยืนยันค่ะว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลจะไม่ถูกทอดทิ้งสะท้อนถึงบทบาทของทหารกองกำลังป้องกันชายแดนที่นอกจากจะดูแลความมั่นคงปกป้องอธิปไตยของชาติแล้วยังช่วยยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลให้ดีขึ้นตามลำดับนั่นเองค่ะ